เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเบียดซัง กันในเกมของ Goat Simulator นั่นเองนะจ๊ะก็อันนี้เป็นภาคเดิมนะเป็นภาคแรกนะผมแต่ว่าผมได้เปลี่ยน map นะเราจะเล่น map นี้นะทุกคนมันเป็น Ghost City Bay นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยเฮ้ยมันเพิ่มผีได้ด้วยเหรอวะใช่ป่ะโอ้ยมีดนตรีด้วยทำไมมีดนตรีด้วยครับ Goat Burn ครับแพ้แบบติดไฟ Ripper Goat Goat Queen Jetpack อยากลองเล่น jetpack ดูบ้าง มันจะเป็นยังไง jetpack เราลองแบบเอา goat ติด jetpack เฮ้ยทุกคนดูแพ้ผม แม่งติดเจ็ตเย็ดเคแพ้กูติดเจ็ตบินยังไงเอ้ย บินยังไงเอ้ยมันเล่นท่าด้วยอ่ะทุกคน ดูนะดูทุกคนดูครับ เฮ้ยแพ้แบบติดกาโอ้โหนึกว่าเล่น Trail Runner นะครับ แล้วทำไมเราบินไม่ได้มันมี jetpack ไว้ทำไมครับ โอ้ย เฮ้ย ทุกคนดูนี่นะ ยัดเข้ ผมเพิ่งเห็น เย้แพ้แบบ ยัดเข้ทุกคนดูแพะแบบใด แพะแบบใดเฮ้ยทุกคนมีหอด้วยครับ เดี๋ยวก่อนเรา ผมอยากไอเนี้ยเฮ้ยอ๋อมันมีพูเว้ยมีพูเว้ย What ผมอยากรู้ที่นี่มีอะไรบ้างครับ แต่รู้สึกเหมือนว่า อันนี้มันเดินเร็วขึ้นนะ เหมือนว่ามันจะเดินเร็วขึ้นนะทุกคน เย้เค เฮ้ย เฮ้ยเดินถอยหลัง มีเพลงด้วย ทำอะไรกันโอ้ยติดบัก เออ ไปบ้านลมเลยนะทุกคน มีบ้านลมด้วย บ้านลมแบบใด เฮ้ยแค่ เหมือนแทมโพลีนเลยครับมันไม่น่าใช่บ้านลมนะเนี่ย เออ หัวมงหัวมง มันขึ้นสูงได้อีกป่ะ โอ้ เฮ้ยขอขึ้นลิฟต์หน่อยดิ ขึ้นลิฟต์หน่อย เราได้ขึ้นแล้วเฮ้ย โถ่เอ้ยเราลองเล่นนี่ดูไหม โอ้ย บังทำไมล่ะ เฮ้ยขอขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อยได้ไหม อ๋อนี่ไงนี่ไง วู้ฮู้ติดบักเลย โอ้ย ออกจากที่นี่ดีกว่า รถระเบิดได้ไหม <laughs> รถยังระเบิดได้อยู่เฮ้ยแล้วเราขับเข้าไปนั่งในรถเว้ยทุกคนเจ็ตบินยังไง กดตัวอะไรแล้วทำไมมันไม่ลุกขึ้นมาสักทีล่ะ อ๋อกดตัว R วู้ฮู้ ได้แล้วเจ็ตเราบินได้แล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย What the hell ไป เจ็ตเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะทุกคน รถติดโอ้ยโดนรถชน เพื่ออันนี้เราทำลายได้ไหม ทำลายดิเฮ้ย ทำลายดิ เคยเห็นแพ้บินเปล่า เอ้ย แมปนี้มันค่อนข้างใหญ่อยู่นะทุกคนเล่น part เดียวจะหมดไหม กระโดด โอ้ต้องตกใจตกใจเหรอ อันนี้คืออะไร ที่สไลเดอร์เฮ้ยอ๋อผมมีอะไรทำแล้วทุกคน เราได้ตัวนางมาแล้ว โอ้ย ใครจะบิน โอ้ยไปแล้วคุณผู้หญิง วู้ฮู้ โอ้ยจมน้ำแล้วคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง โอ้ยแพ้จมน้ำ ทำไมเราต้องว่ายถอยหลัง เฮ้ยคุณผู้หญิงติดบั๊ก เอ้ย เอ้าคุณผู้ชายเป็นลมทำไมครับ ตามมานี่เลยถ้าเป็นลม แม่งบังคับยังไงวะเนี่ย โว้ว แม่งกูลืมไปว่าตรงนี้มันติดบากโถ่เฮ้ยมีผับเหรอ เดี๋ยวมันเป็นเสียงอะไรครับ มันเป็นเสียงอะไร โอ้โหอะไรรถหาย รถหายเอ้ยคุณทำอะไร ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม อ่าฮะ โอ้ โอ้ โย ไป ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโว้ดูเหมือนบ้านมันจะเข้าได้ทุกหลังเลยนะ เอ้ย เฮ้ยมีคนนั่งกินข้าวนี่อีกแล้วเข้าไปดูหน่อยได้ไหม Oh my god ไงล่ะ ตกใจเหรอคุณผู้ชายเฮ้ยเจ๊เค ลอยได้ไปไหน Oh my god yeah โดนเสียสุดต่อแม่งไม่ไปไหนให้เลยทุกคนมันเป็น jetpack ที่มันเอาไว้ช่วยให้เราล่วงลงมาเว้ย ทุกคนมัน jetpack ปลอมนะครับ เนี่ย แม่ง jetpack ปลอม ดูดิ ไม่มีประโยชน์โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่กับ part หน้านะครับ เพราะว่า part นี้รู้สึกว่ามันน่าจะนานแล้วหรือนานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเราไปดูตอนตัดก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยว part หน้าเรามาสำรวจอะไรพวกนี้กันใหม่แล้วกันนะทุกคน โอเคใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วผม บ๊ายบายจ้า เฮ้ยลอยไปไหนวะ